อยู่ท่าแพ ดู ลงเข้าใต้ รู้ไหมนี่ว่าใน ว่า เข้ามาในไทย ไม่สามารถ เข้ามายังทุกกฎหมายได้ ถูกไหม เรียกไปตามได้ได้ เข้ามา
มันสามพันมันแต่ว่าเราเดียวประมาณ
รับกัน ตอนเดียว ตอนเดียว ใกล้จะตัวในรับ ลูกได้แนะนำ
ไม่ใช่แนะนำ
มา ลบปานเลยนะตอนนี้ลบปาน
เท่าไหร่ เงิน นะงั้นเดี๋ยวผมเพิ่มให้คนละคนละร้อยแล้วกัน ไม่งั้นมันไปไม่ได้อ่ะ เออแล้วพูดถึงหก เอาไงดีอ่ะ ขั้นต่ำมันแปดร้อยอ่ะ พันสองพันสี่อ๋อได้มาสี่แล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
พันสี่ขาดอีกสองร้อย เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้วะสองร้อยนะ แล้วเดี๋ยวผมปรับแปดร้อยถือไปเสร็จไปคนละใบนะ มาลูกพี่